อย่างแรกนะครับก็ขอเรียกมันว่าตัวนี้ พี ดี แล้วกันนะครับ สั้นๆ ก็ชื่อเต็มก็ Performance Damper นะครับ มันก็คือตัว ลดแรงสั่นสะเทือนของรถนะครับผม ก็จะเป็นตัวช่วยเสริม จากโครงใหญ่นะครับ ถึงเปรถข้างหลังนี่นะครับ เพื่อให้ลดอาการสั่นสะเทือนของรถ ลดลงนั่นเองนะครับผมเบื้องต้น นี่คือคุณสมบัติของมันนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่โช้คนะครับ ข้างหน้าและข้างหลังนะครับ บอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่โช้ค ตอนซื้อมาห้ามทำเหมือนโช้คนะครับ คือรวบกับพื้นอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่เป็นโช้คนะครับ อืม นั่นแหละมันก็ประมาณนั้น ตอนแรกผมจับความรู้สึกคือ เวลาเราขี่นะครับ มันก็จะมีแบบแรงสั่นสะเทือนของเครื่องอะไรประมาณนี้ครับ แต่พอ หลังจากที่ใส่ มันแตกต่างโดยที่ชัดเจนนะครับ ชัดเจน คือ เลี้ยวคมขึ้น อ่า แรงสะเทือนของเครื่องยนต์หรือ แรง สั่นไหวอะไรก็แล้วแต่ มันเบาลง อ่า มัน มันดีขึ้นนะครับ มันดีขึ้น เอาง่ายๆเลย มันดีขึ้น ถามว่าราคา แปดพัน กว่าบาทเกือบถึง เก้าพัน คุ้มไหม ผมเป็นผมนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัว ผมว่าคุ้ม ผมว่าคุ้มนะครับ ซึ่งใครหลายๆคน ที่ ได้ไปสั่ง และตอนนี้เป็นกระแสฮิตมาก ขาดตลาดและ พรีออเดอร์นานมาก อ่า นานมากบอกเลยครับ นานมาก ก็แล้วแต่ วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ ของอย่างนี้ถ้า ไม่ได้ลอง เองก่อน ก็จะยังไม่เชื่อ ถามว่ามีให้ลองไหม อ่ะ มาลองรถผมก็ได้นะ <laughs> โอเคครับ ก็ จบการรีวิวตัว พี ดี หรือ Performance Damper นะครับ เพียงเท่านี้นะครับผม ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย